สวัสดีครับ ร้านช่างหนึ่งนนทบุรีนะครับ หรือว่าร้าน EQ Telephone นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเครื่องลูกค้าที่ส่งมาซ่อมนะครับ เครื่องนี้เป็นของคุณวิทยานะครับ ส่งมาจาก จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้รายละเอียดที่อยู่ของลูกค้า เบอร์โทรขอปิดไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ส่งมาซ่อมกับร้าน EQ Telephone นะครับ เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไร แต่จากรายละเอียดคร่าวๆที่คุยกับลูกค้า ได้สอบถามมาในเพจแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น iPhone 6s Plus นะครับ อันนี้ก็ เป็น iPhone 6s Plus นะครับ รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าบอกว่า ตัวเครื่องใช้อยู่ดีๆ แล้วก็ดับนะครับ เปิดไม่ติดเลยนะครับ ชาร์จไฟก็ไม่เข้านะครับ เดี๋ยว เราเช็คสภาพตัวเครื่องนิดนึงนะครับ ก่อนจะซ่อมนะครับ ของลูกค้า ตัว body ไม่งอนะครับ ก็สภาพโดยรวมก็ ภายนอกก็ไม่มีรอยอะไรตรงมุมล่างนะครับ มีรอยตก มีรอยหล่นกระแทกอยู่ มุมล่างขวานะครับ แล้วก็มุมซ้ายบนอันนี้เป็นรอยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในเครื่องนิดนึงนะครับ อันนี้สภาพโดยรวมข้างในก็ เครื่องไม่โดนความชื้นนะครับ เพราะว่าสถานะของ ตัวเทสชื้นที่อยู่ที่เมนบอร์ดเป็นสีแดง เครื่องนี้ก็เปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ตัวแบตเตอรี่ของลูกค้านะครับ ใส่มาผิดนะครับ ใส่มาผิดปกตินะครับ แบตเตอรี่จะต้อง ไม่อยู่สภาพนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนแบตเตอรี่เราก็ test อีกทีนึงว่าเสียไหมนะครับ แบตเตอรี่ของ iPhone นะครับ สำหรับลูกค้าบางท่านนะครับที่ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับแนะนำนิดนึงนะครับแบบนี้ ใส่ผิดนะครับเพราะว่า ตัวแพรนะครับ ตัวแพรมันโกะตัวแพรมันใส่ผิดวิธีมันพับอย่างนี้มีโอกาสที่คอแพรจะหักได้นะครับที่คอแพรของตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ใส่มาผิดนะครับแบบนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับแบบที่ใส่ถูกนะครับว่าเขาใส่กันยังไงนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้เนี่ย ตัวโคนของขั้วแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงขั้วแบตที่ก้อนแบตเลยนะครับมีโอกาสที่จะหักได้เพราะสายแพรมันโดนบิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับว่า ถูกต้องควรจะเป็นยังไงนะครับ ตัวสายแพรจะต้องพับอยู่ในร่องนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีใส่ที่ถูกต้องนะครับต้องอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ มันจะต้องพับอยู่ในร่องนะครับไม่ใช่ว่าไปแปะอยู่ด้านบนอย่างนั้นมันจะเสี่ยงที่แบตเตอรี่จะเสียนะครับเพราะว่าโคน คอของแพรขั้วแบตจะหักนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ ของลูกค้านะครับที่ส่งมาก็ส่งมาจาก จังหวัดสมุทรปราการนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจจะส่งเครื่องมาซ่อมกับช่างหนึ่งหรือว่าร้าน อิคคิวเทเลโฟนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับมีหน้าร้านอยู่จริงดูจากหลายๆคลิปนะครับ มีหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีตรงแยกสามัคคีหน้าปากซอยติวานนท์45ร้านเปิดทุกวัน 9 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ ส่วนมากจะปิดประมาณกลางเดือนก็คือวันที่ 16 17 18 นะครับส่วน ที่เหลือไม่ปิดนะครับเปิดทุกวันมีที่จอดรถอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเจอคลิปวิดีโอแล้ว อาการเสียที่รีวิวตรงกับมือถือของท่านนะครับสามารถส่งได้ตามที่อยู่ที่อยู่ใต้ YouTube เลยนะครับ กดแสดงข้อความเพิ่มเติมก็จะเจอที่อยู่ใต้ YouTube นะครับหรือว่าจะโทรสอบถามก่อนก็ เบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ตรงมุมจอด้านซ้ายบนนะครับหรือว่าจะ add ไลน์สอบถามก็มุมจอด้านขวาบนเลยนะครับอันนั้นเป็นไลน์ของที่ร้าน จะตอบตลอดนะครับถามปุ๊บก็ตอบปั๊บส่วนมากตอบเร็วนะครับไม่เกิน 2 นาทีก็จะตอบเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ iPhone 6s Plus จากสมุทรปราการเดี๋ยว จัดการให้ลูกค้าเสร็จก็เดี๋ยวส่งกลับให้เลยนะครับสวัสดีครับ